เหรียญที่ผมห้อยคออยู่นี่นะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ฮัก หรือว่าหลวงปู่จือนะครับผม เหรียญที่ผมห้อยคออยู่นี่นะครับผม เป็นเหรียญของหลวงปู่คำดี ปัญโญภาโสนะครับเด้อ กะจริงๆ มันมีเรื่องเล่าเด้นะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากฟังกะฟังต่อไป ผู้ใดบ่อยากฟังกะให้เลื่อนผ่านไปเลยนะครับผม เพราะว่าจะยาวจักนิดนึง เพราะว่ามันมีสตอรี่ที่แบบว่ายาวแล้ว ผมจะพยายามกระชับให้มันสั้นที่สุดนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม คือหลวงปู่คำดีนี่จะมีอยู่สองหลวงปู่ที่ชื่อคล้ายๆ กันนะครับผม จะมีหลวงปู่คำดีปัญโญภาโสนะครับ แล้วก็หลวงปู่คำดีประภาโส ชื่อคล้ายๆ กันนะครับผม อันนี้นะครับผมที่ผมนับถือเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับ อยู่สกลนครนะครับ ส่วนหลวงปู่คำดีประภาโสเนี่ย จะเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเลยนะครับผม แต่ว่ารูปนั้นเพิ่นจะอยู่จังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าหลวงปู่คำดีนี่ก็นับว่าเป็นศิษย์หลานนะครับผมของหลวงปู่มั่นคือกัน เพราะว่าอาจารย์ของหลวงปู่คำดีปัญโญภาโสนะครับผม คือหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ซึ่งหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกเทื่อนึงนะครับ โอเค ในเรื่องของสายธรรม ญาติธรรมอิหยังของเพิ่นก็ว่าไปแล้วกันนะครับผม ผมบ่รู้ บ่แม่นสายพระ พอมาถึงตรงนี้ บ่แม่นสายพระแล้วเป็นหยังคือต้องเอามาห้อย ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนสมัยใหม่ จบคณะวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเชื่อเนี่ย ผมบอกเลยว่า ใช้คำว่าบ่เชื่อหรือเขาเจ้าว่าลบหลู่บ่ล่ะ คืออย่างเช่น มีคนสิมาทำนายทายทัก หรือว่าเป็นหมอดูกับผมจั่งซี้ ว่า เฮ้ย เจ้าสิแบบนั้น เจ้าสิแบบนี้ ถ้าเจอคนแบบนี้เข้ามานะครับ ผมจะบอกเลยว่า ทายสีกางเกงในข้อยให้ถืกก่อน ว่ามื้อนี้ข้อยใส่สีหยัง คันทายถืก เจ้าจั่งมาทายเรื่องอื่น หรือว่าเรื่องของอนาคตข้อย ทายเรื่องปัจจุบันที่ข้อยฮู้นี่ซะก่อน คันแม่นจริงนะครับ นี่คือพฤติกรรมนิสัยผมตั้งแต่ก่อนนั้นนะครับ ที่นี่เรื่องของรายละเอียดผมบ่ลงรายละเอียดละกันนะครับ เอาเป็นว่าอีมี่เมียผมเนี่ย เคยป่วย ป่วยแบบสิบ่ยั้งเลยนะ คือก่อนที่จะมาเข้าเรื่องนี้เนี่ย มันเคย หลังจากที่คลอดลูก คลอดน้องแยมออกมาเนี่ย มีอาการคล้ายๆ คนซึมเศร้านะครับ กินหยังก็บ่ได้ กินหยังเข้าไปก็คือฮาก แล้วก็มีอาการแบบเป็นลมนะครับ เฮ็ดหยังอยู่ดีๆ ก็คือล้มลงหมดสติ ต้องหอบกันเข้าโรงพยาบาลนะครับ ช่วงนั้นที่เป็นหนักๆ ก็คือได้หอบกันเข้าห้องฉุกเฉินเนี่ยแทบจะอาทิตย์ละเทื่อนะครับ ไปถึงปุ๊บกะตรวจนู่นนี่นั่น ทุกอย่างปกตินะครับ ก็แค่ให้น้ำเกลือแล้วก็ยาบำรุงนะครับ แล้วก็ให้กลับบ้าน กลับมาก็ไม่เกินอาทิตย์ก็เป็นอีก วนเวียนอยู่แบบนี้ครับ รักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด จังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับ ก็หลายเดือนเด้ ประมาณ 5-6 เดือนได้นะครับ แต่ว่าก็บ่มีแนวทางที่มันดีขึ้นนะครับ หมอก็วินิจฉัยแค่ว่าเป็นซึมเศร้าหลังคลอดนะครับ แต่ก็ลองยาตัวนั้นตัวนี้รักษา หุ้ย ดุครับ ไปนอนโรงพยาบาลก็ดุครับ แต่ว่าบ่มีวี่แววที่จะดีขึ้นเลย มีแต่ทรงโตกับแย่ลงนะครับ แม่ผมก็เลยว่า ห่วย คันมันสิเป็นแบบนี้มันบ่ไหวเด้ เพราะว่ามันบ่พอสิได้เฮ็ดหยังนะครับ คันเขาไปนอนโรงพยาบาลผมก็ต้องไปเฝ้านะครับ แล้วในเรื่องของงานนี่ก็บอกว่าตอนนั้นนี่กระแสนี่ครับหนักแฮง เอาเป็นว่าสรุปเลยก็แล้วกันนะครับ เทิงโรงพยาบาลบึงกาฬ เทิงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ซึ่งศรีนครินทร์นี่ถือว่าเป็นโรงพยาบาลระดับภาคอีสานเลยนะครับ ไปก็บ่มีทางที่ดีขึ้นครับผม ทุกอย่างปกติเบิด หมอก็วินิจฉัยแค่ว่าเป็นซึมเศร้าหลังคลอด เอาเป็นว่าในทางของวิทยาศาสตร์เนี่ย ผมรักษาเมียมาแบบเต็มที่เลยนะ เกือบปี ใช้คำว่าเกือบปีนะครับ บ่มีทางดีขึ้นครับผม มีแต่แย่ลง ซึ่งตามหลักแล้วมันควรที่จะดีขึ้นนะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทางวิทยาศาสตร์มันบ่ได้ผลละ ผมก็เลยไปในเรื่องของทางไสยศาสตร์ เข้าหาครูบาอาจารย์ ถึงแม้ว่าจะบ่เชื่อในเรื่องของหมอดูนะครับผม แต่ว่าในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ในเรื่องของการเฮ็ดดีเฮ็ดชั่ว เรื่องของบาปกรรมนะครับผม ก็เชื่อนะครับ ก็เลยมีครูบาอาจารย์อยู่บ้าง เข้าหาโน่นนี่นั่น ผมอยากจะบอกว่า บ่แม่นว่าครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ดี เพิ่นบ่นู่นบ่นี่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอกับอีมี่เนี่ย เป็นเรื่องที่พระเพิ่นอาจจะบ่สามารถเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะครับ ก็คือเข้าหาพระบ่ดีเลยนะครับ บ่ได้เลย บ่ฮู้อิหยังเลยทั้งสิ้นนะครับ ก็คือรักษาบ่ดีขึ้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นสวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายก็ยังบ่ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ไปทางในเรื่องของร่างทรง หมอผีนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นเด้ มันบ่ดีขึ้นเลย คือมันแย่แฮงนะ ตอนนั้นคือสภาพอีมี่คืออยู่ได้บ่ดนนะครับ ผมใช้คำว่าอยู่ได้บ่ดน ผมได้หาเมียใหม่นะครับ กะได้ไปฮู้แนวทางว่ามาจากไสแบบใด ก็ใช้เวลาก็น่าจะปีหนึ่ง คันบ่ปีหนึ่งก็เกือบปีนะครับ จนรู้แนวทางรู้หยังทุกอย่างแล้ว แต่นะครับ รู้แนวทางรู้สาเหตุที่มันชัดเจนแล้วนะครับ รักษาไม่ได้ รักษาไม่หายนะครับ รักษาทางด้านในเรื่องของคาถาไสยเวทอะไรต่างๆ ไม่ดีขึ้นนะครับผม แต่มันก็มีเอฟเฟกต์ มีปฏิกิริยาอะไรหลายๆ อย่างที่ตัวผมเองนะครับ ที่เป็นผัวเนี่ย คือคันว่าเมียเฮามันเฮ็ดเอง มันเรียกร้องความสนใจ มันจะเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง มันบ่มีเหตุผลที่มันจะเฮ็ด แล้วอีมี่เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย น้ำหนักแค่ที่มันลงสุดๆ นะ รู้สึกว่าจะ 39 หรือ 40 นี่แหละนะครับ อาการที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันน้ำหนักแค่นั้นนะ โตผมเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ 78 ถึง 80 เพราะว่าผมจะออกกำลังกายเนาะ โตจะใหญ่ สันใหญ่แฮง คือเวลาเฮาจับคนกดลงพื้นนะ กดหัวไหล่กับกดสะโพกติดพื้นไว้เนี่ย มันไปบ่ได้แน่นอน แต่พี่น้องเชื่อบ่ว่าอีมี่สู้แฮงผมได้ โตน้อยๆ จ่อยๆ แค่นั้นนะ สู้แฮงผมได้ นี่คือสิ่งที่มันมหัศจรรย์ที่ในทางของวิทยาศาสตร์ มันอธิบายบ่ได้ แล้วมันก็เหลือเชื่อนะครับ ไผบ่สัมผัสก็สิบ่ฮู้ดอก ก็เลย โอ้ โดยความเจ้าของว่าเป็นตำรวจนะครับ อันนี้ยังบ่ได้เข้าเรื่องนี้เด้เนี่ย อันนี้คือสาธยายให้ฟังซื่อๆ นะครับ โดยความเจ้าของเป็นตำรวจ มีหมู่อยู่ทั่วประเทศ โซนทางภาคตะวันออกนะครับ ในเรื่องของศรีสะเกษ สุรินทร์ เขมรนะครับ ว่าคักๆ นะครับ ว่าในเรื่องของความเชื่อนี่แบบสุดยอดนะครับ กะพยายามโทรหาหมู่ บ่มีครับ หาไสบ่มีเลย จนได้มาพ้อกับครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นอยู่เชียงใหม่ อาจารย์ผู้นี้นี่หั้นเพิ่นบ่ได้บวชเด้ เพิ่นเป็นฆราวาสนะครับ แต่ว่าเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผม ตามบรมครูหลวงปู่ผู้หนึ่งชื่อว่าบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เพิ่นติดต่อมาทางคนรู้จักของผมก็แล้วกันนะครับ คือผมบ่ได้ไปหาเพิ่นเด้ แต่ว่าเพิ่นติดต่อผ่านมานะครับ เพิ่นมาบอกว่าหลวงปู่ให้มาซอยนะครับ ก็คือหลวงปู่บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนี่ให้เพิ่นน่ะมาซอยผมนะครับ คือ ณ ตอนนั้นผมบอกเลยว่าด้วยอารมณ์ ด้วยความอาฆาตของผมนะครับ บอกว่าผมบ่ประนีประนอม ผมสิกำจัดอย่างเดียว สิจับถ่วงน้ำ สินู่นสินี่ คือบ่ต้องแบบใยดีกัน ชั่วกัปชั่วกัลป์กันไปเลย บ่ต้องผุดบ่ต้องเกิดไปเลยนะครับ แต่ว่าแนวทางที่เพิ่นจะมาซอยคือ เพิ่นบ่ได้เป็นแบบในเรื่องของการเฮ็ดแบบนั้น บ่ได้สู้ในเรื่องของไสยเวท แต่เป็นการเจรจา เพราะว่าอาจารย์เพิ่น ในความเชื่อของผมนะ อาจารย์เพิ่นสามารถสื่อสารกับมิติอีกมิติหนึ่งได้นะครับ ผมก็ว่าบ่เอา ผมยังยืนยันกับแนวทางแรกนะครับ เพิ่นก็บอกว่า โอเค บ่เป็นหยัง ก็ให้ผมเนี่ย พยายามหาแนวทางแบบที่เจ้าของต้องการไป ถ้ามื้อหนึ่งไปแล้ว มันสุดแล้ว มันบ่มี มันบ่ได้นะครับ จั่งมาหาเพิ่น เพิ่นว่า แต่ว่าโทรคุยกันเด้ กะโอเค ตามนั้นครับ ผ่านมาแค่มื้อสองมื้อ สภาพอีมี่บ่ยัง บ่ยังแท้ๆ บ่เกิน 3 เดือน ผมให้บ่เกิน 3 เดือน ผมได้หาเมียใหม่นะครับ อาจารย์ก็ติดต่อมาเลย ติดต่อมาหาผมอีกเลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง บอกผมว่า ครูย่านะครับ บ่ได้แล้วเด้ เขาสิเอาไปแล้วนะครับ คือต้องแก้แล้วนะครับ สอดคล้องครับ ตอนนั้นผมมืดแปดด้านครับ บ่มีทางออก บวกกับสภาพเมียเจ้าของนี่คือจะบ่ไหวแล้ว ก็เลย เอา ลองเบิ่งบ่เสียหายวะ พี่น้องเชื่อบ่ว่าที่ผมพยายามรักษาเมียมาเทิงทางวิทยาศาสตร์เกือบปี แล้วก็ทางไสยศาสตร์อีกประมาณ น่าจะ 2 เดือนนะครับ ที่มันบ่ดีขึ้นบ่หยังเลยเนี่ย แต่มารักษากับอาจารย์ผู้นี้ แค่โทรคุยกันทางโทรศัพท์นะครับ เชื่อบ่ว่า 5 นาที แค่ 5 นาทีนะครับ สภาพอีมี่ก่อนหน้านั้นคือกินหยังบ่ได้ครับผม กินหยังเข้าไปกะฮากนะครับ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับผม เป็นคนวิงเวียน แม้กระทั่งย่างก็ยังเซนะครับ แล้วก็ชวนขึ้นไปห้องพระนี่คือบ่ได้เลย สิเป็นอีกคนคนหนึ่ง สิเป็นพฤติกรรมอีกพฤติกรรมหนึ่งเลยนะครับ ผมเคยแม้กระทั่งหอบ ผมต้องใช้คำว่าหอบนะ เพราะว่าโตมันบ่แข็ง มันสิอ่อนไปเลยนะครับ คันมันโตแข็ง เขาใช้คำว่าอุ้มเนาะ แต่นี่คือมันอ่อนแอแลลงไปเลย ผมต้องใช้คำว่าหอบ หอบกันขึ้นไปเทิงหิ้ง เทิงห้องพระ ผมเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระนะครับ สวดได้แทบจะติดปากเลย บ่ว่าจะเป็นอะระหังสัมมา อิติปิโส อิหยังล่ะ พาหุง แม้กระทั่งธรรมจักร ผมก็ บ่แม่นธรรมจักร ขอผิด ชินบัญชรนะครับ กะสวดได้นะครับ แต่มื้อที่เอาอีมี่ขึ้นไปสวดนำคือติดขัดแม้กระทั่งผม จนต้องได้อ่าน แม้กระทั่งอ่านผมยังติดขัดเลยนะครับ ส่วนอีมี่นี่หันบ่ พนมมือยังบ่ได้เลยครับ หลังจากที่มันเซาแล้ว ผมเคยถามมันว่า เป็นหยังคือพนมมือบ่ได้นะครับ มันบอกว่าคือจั่งมีคนมาจ่องมือลงนะครับ บ่มีแฮงเลย คือพนมมือบ่ได้เลยนะครับ แล้วหลังจากที่คุยกับอาจารย์ อาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเทศนาธรรมให้กับบุพกรรมของอีมี่เนี่ยได้ฟังนะครับ ในเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือตามกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ย คือคนเฮามันมีกรรมไผกรรมมัน ต่อให้เอาอีมี่ไปอยู่นำได้เนี่ย คือบ่สามารถที่อยู่นำกันได้ จั่งใดก็ต้องไปตามกรรมของไผของมันประมาณนี้นะครับ แล้วบังเอิญว่าเพิ่นเนี่ย บุพกรรมเนี่ย เพิ่นก็เลยเหมือนรับฟังเข้าใจ แล้วก็เหมือนกับว่าประมาณว่าศรัทธานะครับผม เขาเจ้าเอิ้นว่าหยัง เหมือนดวงตาเห็นธรรมเหรอ เข้าใจในธรรมะประมาณนี้นะครับผม เพิ่นก็เลยยอมปล่อยนะครับ กะนั่นล่ะครับ เซาเลย อีมี่เซาเป็นปลิดทิ้ง ยาที่เป็นกระสอบกระสอบที่ได้มาเนี่ย เซากินเลย บ่ได้กินเลย แล้วก็บ่ได้ไปรักษาอยู่ไสอีกเลย สิ่งที่มันแตกต่างโดยชัดเจนเลยนะครับผม ก็คือตอนที่ผมโทรคุยกับเพิ่นเนี่ย ผมบ่ได้อยู่กับอีมี่เด้ ผมย่างออกไปนอกบ้าน ไปคุยอยู่ไกลบ้านอยู่นะครับ ก็ประมาณจัก 50 เมตรได้นะครับ อาจารย์เพิ่นก็น่าจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยบ่เชื่อนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่บ่เชื่อหยังง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า อาจารย์ฮู้ว่าครูยานี่บ่เชื่อนะครับ เอาจั่งซี้แล้วกัน ถ้าบ่เชื่อนะครับ อันใดที่เมียเคยเป็นเนี่ย ให้สังเกตเมียว่าเมียสิเซาบ่นะครับ ฮู้บ่ ผมเปิดประตูเข้าไป คำแรกที่อีมี่บอกผมคือ พี่ หนูหิวข้าว ทั้งๆ ที่บ่เคยอยากกินหยัง ได้กินหยังเข้าไปก็คือฮากนะครับ ผะอืดผะอมออกมา อย่างที่สอง ตกกลางค่ำกลางคืนมา ขึ้นไปไหว้พระนะครับผม มันสวดมนต์คู่กันกับผมเลยนะครับ คือทุกอย่างหายเป็นปลิดทิ้งครับ จากคนที่ป่วยแบบสิบ่ยังแล้วอะ กลับมาเป็นคนปกติครับ ก็เลยเกิดความเลื่อมใสศรัทธากับอาจารย์ผู้นั้นที่เดินตามรอยของปฏิบัติตามบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เรื่องนั้นจบไป อีมี่หายเป็นปกติแล้วนะครับ บัดทีนี้ผ่านมาอีกประมาณจัก 3 เดือนนะครับ มี่เป็นอีกนะครับ เป็นอีก แต่ว่าบ่แม่นกับบุพกรรมผู้เก่าเด้ เป็นแบบใหม่บัดนี้พี่น้อง คืออาการคือคล้ายๆ กัน ผมก็เลยสงสัย ก็เลยโทรไปถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ มี่นะครับผม มันมีอาการคล้ายเก่าอีกแล้วเด้นะครับ ก็คือกินข้าวบ่ได้ เวียนหัวนะครับ ก็คือตอนนั้นคือต้องแอดมิดเลยนะครับผม เป็นอาทิตย์ อาจารย์เพิ่นก็เลยแนะนำให้ผมไปหาหลวงปู่ผู้หนึ่ง ชื่อหลวงปู่คำดี ปัญโญภาโส เพิ่นบ่บอกหม่องพร้อม เพิ่นให้ผมเสิร์ชหาข้อมูลเอานะครับ ผมไปเสิร์ชหาข้อมูลแล้วพบว่าหลวงปู่คำดี ปัญโญภาโสเนี่ยครับผม ท่านเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ก็คือวัดของหลวงปู่มั่นนะครับ ออกโรงพยาบาลปุ๊บ ผมพาเมียไปเลย มี่มันออกโรงพยาบาลนี่คือมันแค่ให้ยาฆ่าเชื้อครบนะครับ แต่ว่าอาการยังบ่หายนะครับ ก็คืออาการวิงเวียนกินหยังบ่ได้ คือยังบ่ทันได้หายเด้ ไปตามหานะครับ ตามหาอยู่ไสก็บ่พ้อ ตามหารูปปั้นเพิ่นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์บอกก็คือ ไปหารูปปั้นเพิ่นแล้วไปกราบไหว้ขอบารมีเพิ่นเนี่ย ปกป้องคุ้มครอง ถอนบางสิ่งบางอย่างที่เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตผมกับอีมี่เนี่ยออก โดยที่อาจารย์เพิ่นให้คาถามาบทหนึ่งนะครับ เป็นคาถาในการถอดของนะครับ กะตามหาครับ ไปที่วัดป่าสุทธาวาส หาจั่งใดก็บ่พ้อครับ รูปปั้นของหลวงปู่ผู้นั้น ก็เลยไปเห็นหลวงปู่ผู้หนึ่งเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ ก็เลยไปกราบเพิ่น แล้วก็ไปถามเพิ่น เพิ่นเลยว่า อ๋อ หลวงปู่ผู้นี้นี่หั่น รูปปั้นเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เด้อนะครับ เพิ่นบอกว่ารูปปั้นของหลวงปู่เพิ่นนี่อยู่ที่วัดป่ากุสุมาลย์ กุสุมาลย์นี่ขึ้นของสกลนครหรือว่านครพนมผมก็บ่ฮู้เนาะ กะโอเคครับ กะเดินทางไป คือตอนนั้นคือบ่ายแก่ๆ แล้วครับ สิค่ำแล้ว ไปฮอดวัดป่ากุสุมาลย์ปุ๊บ ไปพ้อมัคทายกเพิ่นกวาดเจดีย์อยู่ ก็เลยขอเพิ่นเข้าไปกราบ <coughs> หลวงปู่คำดี ปัญโญภาโสนะครับ หลวงปู่รูปนี้เนี่ย กราบเสร็จแล้วปุ๊บ เฮ็ดตามที่อาจารย์เพิ่นบอกนะครับ ในขณะที่ผมกำลังเฮ็ดตามที่อาจารย์เพิ่นแนะนำมาหั่น โตผมเองนะครับ มีอาการคือคุมเจ้าของบ่ได้นะครับ โตสั่น เสียงสั่น ไห้ ไห้แบบบ่แม่นคนฟูมฟาย บ่แม่นคนแบบกระวนกระวาย แต่เป็นคนที่ไห้เพราะความดีใจ ปลื้มปิติ ใช้คำว่าปิติเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนคือที่รู้สึกโตเจ้าของ ณ ตอนนั้นคือดีใจแฮง ดีใจคือจั่งแบบบ่เคยดีใจมาก่อนนะ บ่เคยดีใจแบบนั้นมาก่อนนะครับ ผมเลยใช้คำว่าปิติก็แล้วกัน ก็เลยปล่อยให้เจ้าของนี่ไห้ไป ในความรู้สึกของเจ้าของข้างในก็คือพยายามตั้งสมาธิแล้วปล่อยให้ร่างกายเจ้าของนี่เป็นไป บ่รู้ว่าโดนส่ำใดนะครับ คนที่ไปนำก็คืออีมี่กับแม่อีมี่ แล้วก็น้องสาวอีมี่เนี่ย พากันนั่งอึ้งอยู่นะครับ คืออันนี้ที่ฮู้ก็คือหลังจากที่ผมเซาแล้วมาถามนะครับ กะบ่รู้ว่าเจ้าของเป็นแบบนั้นไปโดนส่ำใด อยู่ๆ กะเซาแล้วก็เลยตั้งสติได้ไปหามัคทายกเพิ่น ไปบอกเพิ่นว่า พ่อ ผมอยากได้วัตถุมงคลของหลวงปู่คำดีนะครับ เพิ่นก็เลยว่า ห้วย มันบ่มีแล้วว่าซั่น เพราะว่าหลวงปู่เพิ่นก็จากไปโดนแล้วเด้ ที่ของเพิ่นก็มีแต่โชว์อยู่ในเจดีย์ของเพิ่นนั่นแหละนะครับ เพิ่นก็เลยพาผมไปหาเจ้าอาวาสบัดทีนี้ ไปหาเจ้าอาวาสปุ๊บ กราบเจ้าอาวาสเสร็จปุ๊บ บอกเพิ่นว่าผมต้องการของดีครับ ต้องการวัตถุมงคลของหลวงปู่คำดีปัญโญภาโส เพิ่นก็ไปเอามาให้นะครับ แต่บังเอิญว่ามันบ่แม่นของหลวงปู่คำดี ผมเลยว่า ผมบ่อยากได้แบบนี้แหมครับ ผมอยากได้ของหลวงปู่คำดี มีบ่ เจ้าอาวาสเพิ่นบอกว่าบ่มี หลวงปู่เพิ่นจากไปโดนแล้ว บ่มีเหลือหยังเลยว่าซั่น ผมก็ย้ำเข้าไปอีก ผมอยากได้แหมครับ หลวงปู่ครับ อยากได้อีหลี ซอยหาให้ผมได้บ่นะครับ เจ้าอาวาสเพิ่นก็ดีเด้ เพิ่นย่างเข้าไปในห้อง คือมันเป็นศาลาใหญ่เนาะ มันมีหลายห้อง เพิ่นก็ย่างเข้าห้องนี้ เข้าห้องนั่น ออกห้องนี้ เข้าห้องนั่น สุดท้าย ประมาณห้องที่ 4 หรือห้องที่ 5 นะครับ ออกมาพร้อมเหรียญเหรียญนี้ เพิ่นบอกว่า โตโชคดีนะ เว้ามายังขนคิงลุกเลย <laughs> โตโชคดีนะ เหรียญของหลวงปู่คำดีเนี่ย เหลือเหรียญเดียว เหรียญสุดท้าย เฮาไปพ้ออยู่ในลิ้นชักว่าซั่น เพิ่นก็เลยให้ผมมานะครับ ผมจากคนที่บ่ถือวัตถุมงคล เป็นคนไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ แต่บ่ถือวัตถุมงคลนะครับ แต่นี่เป็นเหรียญเดียวที่ผมเอามาติดโตห้อยคอ บ่ได้คิดว่าจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อิหยัง แต่เอาไว้เป็นวัตถุเตือนใจว่า นี่คือครูบาอาจารย์ของเฮาที่ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตอนใดก็ตามที่เฮาจะเฮ็ดในสิ่งที่มันบ่ดีเนี่ย ให้ระลึกถึงเสมอว่านี่คือครูบาอาจารย์เฮา เฮาต้องเฮ็ดดีคือเพิ่น อะไรที่มันบ่ดีอย่าเฮ็ดนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมถือเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์มา เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เลยโทรกลับไปถามอาจารย์ผมที่อยู่เชียงใหม่ ที่เพิ่นบอกให้ผมมาหาหลวงปู่คำดีนะครับ ว่าผมมีอาการแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เป็นเพราะหยัง อาจารย์เพิ่นเลยบอกว่า กะนั่นแหละที่อาจารย์แนะนำให้ครูย่านี่ไปหาหลวงปู่รูปนี้นะครับ เพราะอดีตชาติ อดีตชาติที่ไม่ใช่ชาติที่แล้ว ไม่รู้ว่าชาติไหน เพิ่นใช้คำว่าอดีตชาติ ผมเคยเป็นโยมอุปัฏฐากของหลวงปู่คำดี ปัญโญภาโสนะครับ ก็คือเป็นลูกศิษย์ลูกหา เป็นผู้อุปัฏฐาก เป็นผู้ ในคำว่าอุปัฏฐากพี่น้องก็ไปตีความกันเอาเองนะครับ ประมาณนั้น นี่แหละอาจารย์ก็เลยแนะนำให้โตเนี่ยไปพึ่งบารมีเพิ่นว่าซั่น ผมก็ โห อดีตชาติเฮาเคย เฮามีบุญวาสนาปานนั้นเลยหวา ประมาณนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของอาการอีมี่นั่น บ่ทันได้เซาเด้ หลวงปู่เจ้าอาวาสที่อยู่วัดป่ากุสุมาลย์นั่นนะครับ เพิ่นบอกว่าในปีนั้นเนี่ยจะมีบุญอยู่วัดเพิ่น แล้วอาจารย์ของเพิ่นเนี่ยนะครับ จะมาจากพิจิตร มาเป็นประธานสงฆ์นะครับ หลวงปู่คำเป็งนะครับ คันจำบ่ผิดนะ ปัจจุบันเพิ่นก็มรณภาพไปแล้วนะครับ เมื่อบ่โดนนี้เองนะครับ หลวงปู่คำเป็งจะมา ท่านก็เก่งในเรื่องของด้านวัตถุมงคลในเรื่องของไสยเวทอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ให้มาร่วมเด้อมื้อนั้น เดี๋ยวสิให้หลวงปู่คำเป็งเพิ่นปัดเป่าสิ่งบ่ดีให้นะครับ ผมถึงมื้อปุ๊บก็เลยพากันไป ไปถึงแล้วปรากฏว่าอีมี่บ่เป็นคนที่โดน แต่คนที่โดนนะครับผม คือตัวผมเอง แต่ผมเป็นคนที่จิตแข็งดวงแข็งนะครับ เฮ็ดหยังผมบ่ได้ อีมี่ก็เลยเป็นคนโดนแทน สิ่งที่ผมโดนนะครับ คือสิ่งที่มันเป็นเนี่ยมันมีหยังแน่ล่ะ ผมจำได้แค่ว่ามีอยู่สี่แขนงนะครับ ผมโดนไปทั้งเบิดสามแขนง เสน่ห์ยาแฝก คุณไสย อิหยังต่างๆนานาแหละ ผมก็จำบ่ได้คือกัน เอาเป็นว่ามีทั้งเบิดสี่แขนง ผมโดนไปสามแขนงนะครับ โดนหนักแฮงพร้อมนะครับ เพิ่นก็จัดการให้นะครับ กะลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม นี่กะคือ จากคำถามคำถามเดียวว่านี่คือเหรียญของหลวงปู่หยัง หลวงปู่ฮัก หลวงปู่จือบ่นะครับ กะนี่แหละ ยาวแบบนี้เลยนะครับ กะเรื่องนี้นะครับผมเป็นในเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไผจะเชื่อบ่เชื่อกะบ่ได้ว่ากันนะครับ ขออนุญาตทิ้งท้ายเลยแล้วกันในเรื่องของความเชื่อนะครับผม สำหรับผม เฮาเชื่อหรือบ่เชื่อ มันเป็นสิ่งที่ บ่มีผิดบ่มีถูก แล้วแต่สะดวกไผมันนะครับ แต่การที่เฮาเชื่อแล้วไปยัดเยียดให้คนอื่นเชื่อนำแบบนี้ ผมมองว่ามันบ่ถูก กับคนที่บ่เชื่อแล้วไปดูถูกความเชื่อของคนอื่น แบบนี้ผมก็มองว่ามันบ่ถูกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นกะบ่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าหากว่าเขาบ่มาพยายามยัดเยียดให้เฮาเชื่อนำนะครับผม ประมาณนั้น กะต่างคนต่างอยู่ประมาณนั้นครับผม กะส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ